มาหางแย้พี่น้อง หางผู้เดียว ทายกับทายมือเดียว แดดกะฮ้อน หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมใส่เอาหยังมาหาแย้มื้อนี้ ไม้ครับไม้กับเชือกไนลอนซื่อๆนี่ล่ะ นี่เป็นบ่วงแล้วก็มัดใส่ไม้เนี่ย แต่อันนี้บ่มีเชือก เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตัวอย่างที่ผมใส่ทิ้งไว้ ครับนี่ ตัวอย่างที่ผมใส่ไว้มาใส่ไว้ นี่ครับใส่จังเสีย นี่ครับ เฮ็ดบ่วงไว้หน้าปากหูมัน ปากกลางก็จะว่าปากรู นี่ครับ ไว้จังซี่ มันออก มาก็ดีเถิก คันว่าเถิกก็สิแล้วไป ยามแล่นเข้าก็สิถือกคันบ่ถือกก็แล้วไปเฮามายามใหม่เฮาก็ มาแคะแคะบ่วงแต่งบ่วงนี่ครับไม้ที่ผมถือนี่ที่ผม ให้พี่น้องเบิ่งช่วงแรกแต่ว่าเป็นหยังคือบ่มีด้ายเพราะไว้แต่แคะครับ ไว้แต่แคะไว้แต่แต่งบ่วง ให้มันอยู่ใน วงกลมหูมันนะ มันแล่นออกมามันอาจสิคล้อง มันแล่นเข้ามาอาจสิคล้อง ดักแย้แนวนี้ดี ดีอย่างเสียอย่างครับ ดีคือว่าเข้ากะติด แล่นออกหูกะติด แต่เปอร์เซ็นต์ติดหน่อยอาจสิน้อยกว่าไอ้ท่อ พี วี ซี เด้พี่น้องอันท่อ พี วี ซี นั่นคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเด้ คันหินแล่นกับหัวนั่นเสียบจับเข้านี่ ออกมาลั่นตับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนั้น แต่อันนี้เอาผมเฮ็ดแบบคนขี้คร้านหากินหากินแบบง่ายๆหากินแบบมักง่ายจักหน่อยพี่น้อง ใส่เสียก อ่านตามความคิดเจ้าของแล้วว่า เฮ็ดจั่งซี้คือว่าคันมันแล่นเข้ามันก็น่าสิติดนะมันโล่งเนาะ แล่นออกก็น่าสิติด ก็เลยเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้อง อันนั้น เลยบ่ได้ใส่แบบท่อ พี วี ซี ต่อ พี วี ซี ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันที่แล่นเข้าแล้วปักไว้ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอันนั้น อ่ะเดี๋ยวเราไปยามมันไหม ครับ ย่างยามไปเรื่อยๆ ถืกแน่บ่ถืกแน่ นี่มันนึงต้นนาเนี่ย ห่างไว้ ถืกบ่ปุ๊ได้ล่ะ เอา โอ้ มันลากออกจากหัวมาฮอดพี่เลยตัวนี้พี่น้อง โอ้บักเป่งเด้พี่น้อง โอ้ยโอ้ขยอนมันลากมาได้มันตัวใหญ่ โอ้ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ระดับเนี่ย บ้านเฮาน่ะตัวซ้ำนี้ก็ถือว่า บ่ธรรมดาครับใหญ่ ภาษาฝรั่งก็บักเทอร์โบพุ่นแล้วเนี่ย เทอร์โบมันแม่นภาษาฝรั่งบ่ล่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ยหยุดก่อน สิใส่ถุงแล้วมือเดียวเด้ผู้เดียวได้ท้ายเนี่ย ยามไปเรื่อยๆ นี่หมองนึงต้นนาเนี่ย ใส่ไปห้วย กุละดินอยู่พี่น้องอยู่ไกลเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ ตีอยู่ตัวนี้ อืม อ่านี่ตัวนึง อืมแง่แม่พี่น้องแง่แม่ สังเกตแง่แม่แง่เถอะ <coughs> เนี่ย แถบคางมันเลย บางที่คนในเมืองคนภาคกลางมันบ่ฮู้แต่ว่าคนอีสานบ้านเฮาคนบ้านนอกคอกนาฮู้จักอยู่ดอก ตัวแม่ตัวเถิก นี่ตัวแม่เด้อเนี่ย ตัวเมียนะท่านผู้ชมนะตัวเมีย นี่ตัวเมีย ดูด้านข้างสีข้างมันครับนี่ สำหรับคนในเมืองอาจจะไม่รู้จัก แยกประเภทตัวเมียตัวผู้เป็นยังไงนะครับนี่ตัวเมีย ตัวผู้จะข้างๆสีข้างครับ แถบด้านข้างลำตัวเนี่ยจะเป็นสีแดงออกแดงชัดนะครับ อืม โอ้ยบอกไทยบอกของพี่น้อง นี่ละเบิ่งเอาตัวแม่นี่ แง่แม่ แย้ตัวเมีย อืม อ่ะ เดี๋ยวเอาใส่ถุงกันเด้อพี่น้องมีมือเดียว เขาไทยจะเข้าก่อน ย่างยามไปเรื่อยๆย่างย่างนี่มันตัวเมียอยู่เนี่ยพี่น้องเนาะ ย่างตากแดดนี่ นี่ เรียกว่านี่ตัวนึง เอา นั่นล่ะคู่นี้ โอ้ ตาฟางแง่บ่เห็นหดแง่ <laughs> อ่าตัวแม่ข้อ อืม อ่ะ ขอเอาเข้าถุงก่อนเด้อ ครับเนี่ยอ่าหยุด แดดฮ้อนพี่น้อง นั่งสมีจะเข้าฮ้อน ย่างเลาะกลับไปกลับมายามไปยามมาอยู่นี่ปานพี่บ้าผู้เดียว ยามเนี่ยต่อ เสียงนกเสียง นั่นก็ดังโอ้ได้บรรยากาศดีอยู่ เนี่ย มองแงนมองดูต้น กระโดน ยืนอยู่ข้างโพนใกล้เถียงนาดน้อย สิ้น เมษา ฝนตกมาปรอยปลอย เสียงเขียดนาน้อย ร้องออดอ้อยอยู่อ้อ อีอ้อย ย่างยามวนมาหาหม้องเก่าพี่น้อง ย่างมาบางหันล่ะ ก่อนก็ย่างมาแล้วรอบนึงแปลงบ่วงไหม เอา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ลงตัวใหญ่อยู่พี่น้อง อ่ะต่อผมสิถ่ายให้เบิ่ง อ๋อตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เว้ย เอาอืม นั่นแหละพี่น้อง อืม โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้ แสดงว่าถือตอนเพิ่นได้เข้าหูเด้เนี่ย ออกมาทำไม โอ้หมอนี่เอา อุ้ยโอ้เพิ่นดัน ดันเพิ่นที่ดันเขาในหัว โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้บักใหญ่เลย โอ้สุดยอดสุดยอด อืม ไอ้ยักษ์ใหญ่แห่งภูกระแตเสร็จกูแล้ว <laughs> อืม ตัวเทิกครับนี่ตัวเทิก ตัวผู้นะครับตัวผู้นี่ตัวผู้ ตัวใหญ่เลย เออ อืม อ่า ขออนุญาตหยุดถ่ายไว้ก่อนนะครับ ขอถ่ายสักก่อน เอาเข้าถุง มีมือเดียวเด้มือหนึ่งถือกล้อง อืม ตัวบักใหญ่เลย <laughs> อยู่สุดมองได้ล่ะ โอ้พี่เห็นแล้ว เอา ติดอยู่ครับ โอ้บักแดงเลยติมึง ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ติดเลยแล้วนี่โอ้ติดแอว ครับอืม โอ้ยได้ผลอีหลีตัวนี่ เฮ็ดอีหลีนะครับพี่น้อง โอ้ย หาขวามึงเอ้ยนิ้วก้อยกูปล่อยแม่ ปะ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 ไอ้ โอ้โอ้ย ปล่อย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 ละเออปล่อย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  ปล่อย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 เก็บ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  โอ้ย เจ็บอยู่เด้อพี่น้องเจ็บอยู่เด้อนี่บ่มันบ่เจ็บเด้อ โอ้ยหาขวามึงเอ้ยปล่อยกูเถอะแม่ โอ้โอ้นี่ติดเขาว่าสู้ตายมึง ปล่อย ปล่อย โอ้บ่ปล่อยพี่น้องปล่อยเพราะว่าเออตุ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  ทิ้งตัวใดยังคัดเด้อบัดนี้เพิ่นนี่ ได้พี่น้องเป่าลองมึงกัน ปากเป่านะ ห่วย ลมเป่ายังบ่ตื่นอยู่ เฮ็ดจังไดเนี่ย หอยตอกตอนอยู่นิ้วก้อยกูนี่ติมึง หือ มึงบ่คายกูพามึงปีนท้องตากแดดเลยนี่ คายไหม ปล่อยไหมเอ๊ะห่วย โอ้โธ่ สู้ตายติมึงสิกูใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดบ่ อ่ะ มึงปล่อยกูก็หิวมาจั่งซี้ล่ะ มึงกับกูบ่ได้สิทนกว่ากัน กูก็เจ็บมึงก็หอยเอา อืม เอาผู้ใดสิอึดกว่ากัน เออ อย่าเน้นเลยแม่ล่ะ อือ สู้เพิ่นนะ ว้าย เป่าปานใดก็ยังบ่สู้คือเก่าตินี่ บ่แล้วง่ายดอกพี่น้องบัดนี้ สงสัยสิได้เซาทายคอน บักห่านี่บ่ปล่อยเลยนี่ อืมบ่ปล่อยกูกับ เซาทายก็ได้เดี๋ยวเจอกันช่วง บ่มี ภาพ เดี๋ยวมึงเจอ ปลดได้แล้วพี่น้องมาหันกัดบักโดนเลยสู้กัน ผลงานของมันอยู่ก้อยผม โอ้ รู้สึกว่าสู้ตายเนาะบักห่ามึงเอ้ย ยกก้อยกูบาดเลย แล้วเอาไม้เงี่ยปากงัดพี่น้องค่อยออกมาหัน โอ้บักห่านี่แหม เออ มันก็ย่านตายเนาะ <laughs> สิว่ามันก็บ่ได้แนวสิเอามันไปกินเนาะมันก็สู้แหล้วเนาะ <laughs> ห่วย อ่ะ เสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเข้าถุงมึง ยามไปเรื่อยๆ <coughs> อยู่หม้องนึง โอ้ติดอยู่ติดอยู่หม้องนี้ก็ได้ นี่พี่น้อง ได้หางแกเด้ <laughs> อ่าเอามาเบิ่งดูตัวใหญ่ตัวน้อย แสดงว่าเพิ่นกำลังสิแล่นเข้าหูเด้นี่เพิ่นติดนี่ อ๋อ ติดเอียพี่น้องตัวแม่ เออ อ่ะ เข้าท่าเข้าท่า อ่ะ เดี๋ยวมีมือเดียว ขอเอาแง่เข้าถุงก่อนพี่น้อง อ่ะ ทักทายไว้จักข้าว ครับพี่น้องมัน พยายามแย่มากว่าหันกัน นี่เลยครับ ยามเบิดแล้วทอนรักเบิดแล้ว กลับบ้านแล้ว นะย่างกลับมาหารถ ของไว้มาหันไปยามไปยามไปถอดสลักมาบ่ถือ หิวข้าวสิกลับบ้านบัดนี้ นี่แหละพี่น้องผลงาน นี่ซ้ำนี่ละเอา โอ้ยหางไม่ก็ได้ สั้นอะ ยามดีๆพี่น้องนี่แหละ นี่พูดหลายดอกพี่น้อง ซ้ำนี่แหละ หากินแบบขี้ข้านแบบมักง่ายนั่นเนาะผู้ต่อว่า <laughs> แนวปิดแต่ได้ก็บ่เฮ็ด เฮ็ดแนวบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่น ก็ย้อนว่าอยากให้พี่น้องเราเบิ่งนั่นล่ะ วิธีการดักแย้หลายๆรูปแบบ ใส่ไม้ใส่เสียกมัด จะเป็นบ่วงซักหมู่มันซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง ตามที่พี่น้องเห็นที่ถ่ายไปใน ก่อนหน้านี้ล่ะ เที่ยงแล้วสิกลับแล้วพี่น้อง พี่น้องติดตามมึงเอาในเหตุผล เพื่อชีวิต โอ้ว่าแม่นแม่เหตุผลเหนือชีวิต สโลแกนเพิ่นสไตล์เป้เที่ยวสุดฝัน กับเหตุผลเหนือชีวิตมื้อนี้ว่าแม่นเที่ยว มื้อนี้สะพายเป้ หากิน นี่ละในแง่ <coughs> ครับ มื้อนี้หนุ่มเหตุผลเหนือชีวิตเพิ่น ไปธุระบ่ได้มานำกัน มาแต่ บ่าววงเหตุผลเหนือชีวิต สิกลับบ้านแล้วพี่น้องบัดนี้ ไปซ้ำเห็นอยู่ในถุงนั่นล่ะ